วันนี้มาทำเมนูปลาทูต้มหวาน สูตรทำกินเองแบบง่ายๆ รสชาติก็จะออกหวานๆเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพรต่างๆนะคะ ยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆ พริกน้ำปลานี่คือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ยิ่งเก็บข้ามคืนนะคะ ยิ่งอร่อยมาก กระดูกของเขาก็จะเปื่อยกินได้ทั้งตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของปลาทูนะคะ ปลาทูประมาณ 1 กิโลนำไปล้างให้สะอาดแล้วตัดหัวฟักไส้ออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนของแก้มปลาออกให้หมดเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำมายัดในท้องปลาเลยค่ะ เอาด้านหัวนะคะ ไว้ตรงท้อง แล้วอีกด้านแก้มนะคะ ไว้ตรงกระดูก วิธีนี้จะช่วยให้ปลาของเราไม่เละเวลานำไปต้มนะคะ ทำแบบนี้ให้หมดทุกตัวเลยค่ะ มาเตรียมส่วนของเครื่องที่เราจะต้มหวานกันค่ะ ก็จะมีสับปะรดนะคะ แล้วก็อ้อย ส่วนของสับปะรดกับอ้อยนะคะ เราจะใช้ประมาณ 7-8 ชิ้นนะคะกะกะเอาค่ะ วันนี้ไปเดินตลาดหาซื้ออ้อยเป็นท่อนๆไม่ได้นะคะ พอดีไปเจอรถเข็นนะคะ ที่ก็หั่นไว้แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สับปะรดก็เหมือนกันนะคะ อยากได้เป็นลูกๆนะคะ แต่ไม่มีเลยค่ะ เจอที่แบบเป็นหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะเพราะเราทำกินเองค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมส่วนของหอมแดงนะคะ หอมแดงประมาณ 6 หัวนะคะ ทุบพอบุบนะคะ กระเทียมจีนประมาณ 1 หัวใหญ่ๆนะคะ ทุบพอบุบเช่นกันค่ะ ตามด้วยตะไคร้ประมาณ 4 ต้นค่ะ จากนั้นก็นำปลาทูที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเรียงในหม้อเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ มาดูส่วนของเครื่องปรุงที่เราจะต้มหวานวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลโตนดนะคะ ถ้าไม่มีใช้เป็นน้ำตาลปี๊บแทนได้ค่ะ เราจะใช้ประมาณ 2-3 ช้อนแกงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าตามชอบนะคะ ใครชอบหวานเพิ่มได้นะคะ เราจะเพิ่มความกลมกล่อมด้วยเกลือนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสันน่ากินค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อย ส่วนผสมไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ พอท่วมตัวปลาค่ะ จากนั้นยกขึ้นตั้งไฟได้เลย เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ เราจะใช้เวลาต้มนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วใส่ใบเตยมัดลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ หลังจากที่เราต้มผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ มาเปิดฝาดูค่ะ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็น่ากินด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมดูค่ะ ส่วนตัวนะคะ รสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เราจะได้ความหวานของอ้อย ความกลมกล่อมของสับปะรดลงตัวมากๆนะคะ ถ้าหากใครชอบหวานนะคะให้เพิ่มนะคะ แต่ส่วนตัวนะคะชอบรสนี้กำลังพอดีเลยค่ะ แล้วเราตุ๋นต่ออีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พอครบเวลามาเปิดดูค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ในระหว่างที่เราต้มนะคะ ถ้าใครอยากจะเติมน้ำนะคะ ก็สามารถเติมได้นะคะ แต่ส่วนตัวประมาณนี้นะคะกำลังพอดีเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ